สวัสดีจ้าทุกคน เลิกงานแล้วก็จ้ำอ้าวจ้ำอ้าวลงสู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อค่ะ พอดีว่ามื้อนี้มีเมนูพิเศษเด้ กะว่าสิมาแคมปิ้งซั้นดอกว่า มื้อนี้เข้าสวนเด้อค่ะทุกคน ว่าสิกินข้าวอยู่สวนซั้นเด้มื้อนี้ พอดีว่าได้เมนูแบบกระเป๋าบ่โอเคมาค่ะมื้อนี้ ก็คือว่าสิกินย่างกุ้งซั้นเด้จ้า เห็นผักงามๆ ว่าแล้วเฮาก็ฟ้าวไปเก็บหอมเลยจ้า ก่อนที่มันสิค่ำไปกว่านี้ค่ะ อันนี้สิเป็นผักหอมเปรย์ค่ะ บ่ได้ปลูกเองดอกค่ะ แต่ก่อนมันเป็นแปลงผัก มันเป็นแปลงผักเก่า สงสัยในที่เก่ามันเหลือค่ะ มันก็แตกอยู่เปิดอยู่เบิดปีค่ะ อีแม่ก็เลยเอาล้อรถมาคลุมมันไว้นี่ล่ะจ้า พอได้เก็บกิน เบิ่งดูงามคัก มื้อนี้เฮาก็มีผู้ซอยเด้อค่ะทุกคน ผู้ซอยก็ซอยโอนอัวนี่ล่ะค่ะ นำหน้าทีลีทีลีไปเด้อค่ะ หลังจากนั้นได้ผักหอมแล้ว เฮาก็สิเก็บบักพริก เพราะว่าหยังติ เฮาสิเอาไปตำน้ำจิ้มเนาะ ว่าสิเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดสามรสซั้นเด้ กินกับกุ้งเผามื้อนี้แซ่บๆ จ้ะ ผักอยู่สวนเฮาก็จึ่งผึ่งอยู่ ก็เลยว่าสิเตรียมเมนูเด็ดซั้นเด้จ้า ว่าแล้วก็ฟ้าวเก็บบักพริกก่อนค่ะ นั่นล่ะค่ะ ว่าแต่เป็นบักพริกก็ล้าวอย่างเดียว พู้นล่ะค่ะ เก็บบักพริกแล้วแล้ว เฮาก็ยาวต่อด้วยแปลงผักเฮาเลยค่ะ เบิ่งโลดทุกคน เป็นตาแซ่บส่ำใด ถ้าแม่นได้พันกับกุ้งกินน้ำจิ้มแซ่บๆ นี่ โอ้ บ่อยากพากเลยค่ะ ตอนนี้เฮาก็สิมาจัดการเลยค่ะ เมี้ยนลงไปจักสี่ห้ากอค่ะ เบิ่งดู ผักเฮาก็เป็นกรอบๆ เลยค่ะ นี่กำลังกินพอดีเลยนี่ ผู้ซอยก็ซอยดีดีค่ะ ซอยดึงซอยทื่นแท้ เบิ่งดูพู้นจ้า มันคักค่ะ คันได้เก็บผักจ้า พู้นโยนใส่ตะกร้าปึ๊บๆ นี่เฮาก็สิเลือกเอาค่ะ หนูทางเลือกกินค่ะ ปลูกเองกินเอง นักเลงพอว่าซั่นติจ้า ขายก็ขาย กินก็กินค่ะ แจกก็แจกค่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะ วิถีชีวิตของลูกหลานเฮาสวนตาย้อค่ะ อยากหยังก็ปลูกกินเองเด้อทุกคนเด้อ อันนี้ก็สิเป็นกรีนคอสเนาะค่ะเนาะ กรอบๆ เลยค่ะ เขียวชอุ่มพุ่มไสวไร้สารพิษนะคะ อ้าว ผู้ซอยก็ถิ่มกะต่าแล่นแล้วจ้ะทุกคนค่ะ เอ็มก็ต้องแวะเก็บต้นหอมซะก่อน แจ่วเฮาขาดบ่ได้คือหอมเด้อ เห็นบ่จ้า ค่ำจนได้ อุตส่าห์ว่าฟ้าวไปเก็บผักเก็บหญ้าเด้ ย้อนว่ามีแม่ป้ามาเล่นนำ ก็เลยคาฝอยนี่ล่ะจ้าทุกคน จนว่าค่ำ ก็เลยสิได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทดแทนแล้วเด้บาดทีนี้ พอดีว่าลืมบอกทุกคนว่าอยู่นี่บ่มีไฟฟ้าเด้อจ้า เฮาสิใช้โซลาร์เซลล์เด้ พระอาทิตย์ตกดินปึ๊บ ไฟจั่งสิฮุ่ง เบิ่งโลดจ้า ภาพบ่ชัด ภาพเบลอจั่งใดก็ขออภัยแหน่เด้อค่ะ อย่าว่าอย่าเคืองกันเด้อ เฮ็ดแนวใดมันฮุ่งได้ส่ำนี้อีหลีจ้า หลังจากนั้นได้เครื่องเคียงครบแล้ว เฮาก็มายวกค่ะ นี่ล่ะจ้า โฉมหน้าของน้ำจิ้มซีฟู้ดสามรส บ่ได้ดอกค่ะ ได้รสเดียวหั้นละ แต่จักสิเป็นรสหยัง ว่าแล้วก็ฟ้าวไปดังไฟก่อนเด้อจ้าทุกคน บัดทีนี้เพราะว่าหยังติ มันเริ่มมืดสนิทแล้วจ้า ก็สิฟ้าวดังไฟ เพื่อที่จะได้เอากุ้งมาย่างกันจ้า กุ้งมื้อนี้เป็นกุ้งไข่เด้อค่ะ ซื้อมาทั้งหมด 2 กิโลค่ะ กิโลละ 180 บาท เบิ่งดู สิบ่ให้กระเป๋าเงินหน้างอได้จั่งใดจ้า มื้อนี้กินเกินงบเด้อค่ะ กินได้เด้อค่ะ แต่ว่าอย่ากินดู๋ค่ะ กระเป๋าเงินสิเครียดจ้า ก็สิเป็นคนดังล่ะค่ะช่วงนี้ ดังนั่นดังนี่ มักแนวจี่แนวเผา พอดีว่าเห็นผักงามๆ นี่ล่ะค่ะ เลยคิดว่า เออ คันแม่นได้กุ้งมาย่าง กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆ กับผักกรอบๆ คือสิเข้ากันดีคักเนาะจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็ต้องละเลงย่างกุ้งกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็สิย่างกุ้งก่อนเนาะ เหลืองอ่อยๆ ล่ะค่ะ กุ้งก็ได้เป็นตาแซ่บเหลือฮ้ายค่ะ พอกุ้งเริ่มสุก เฮาก็เริ่มจัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟซั้นตั่ว บาดทีนี้สิรอช้าหยัง แฮ่งเดิกแฮ่งหิวเด้อค่ะ จริงๆ แล้วกุ้งนี่ถ้าเอาไปอบได้กินแต่โดนแล้วเด้ค่ะทุกคน แต่ว่าหยังติ มักยากค่ะ อยากกินจี่มันค่ะ ก็เลยจั่งซี้ล่ะจ้า ของอร่อยต้องรอนานๆ ว่าติ ตอนนี้สำรับเฮาพร้อมแล้วเด้อจ้าทุกคน กุ้งเรียบร้อย น้ำจิ้มซีฟู้ดสามรส โอ้ย อยากหัวเด้เนาะ สีน้ำจิ้มแหมจ้า แต่ว่าก็ซ่างหัวมันเถาะเนาะ กินได้คือเก่าหั้นละ ว่าสิเฮ็ดซีฟู้ดสามรส หน้าตาก็บ่ผ่านค่ะ ตอนนี้ไทเฮือนเฮาก็พร้อมแล้วเด้อ เบิ่งสมาชิกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มื้อนี้สมาชิกเฮาหลาย เมนูเฮามันก็เลยหนักกระเป๋าแหน่จักหน่อย บ่เป็นหยังจ้า มาเด้อจ้าทุกคน มากินกุ้งเผาแซ่บๆ กับผักสดๆ นำกันจ้า กินอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนานี่ล่ะ ได้บรรยากาศดีดี ทั้งกินไปนำ เทิงฟังเสียงจิหรีดจิหล่อฮ้องไปนำจ้า บรรยากาศกลางทุ่งนาค่ะ แสงสว่างก็จากโซลาร์เซลล์ ไฟฟ้าบ่มี โชคดีคือว่าบ่ได้เสียค่าไฟเด้อจ้า มีเมนูเสริมเข้ามาอีกหนึ่ง อีแม่ลาวมักกินยำปูม้า ก็เลยถอยมาให้ลาวอีกถุงหนึ่งเป็น 50 บาทจ้า อีแม่มักกินคักยำปูม้า คาแต่กินลืมบอกทุกคนว่า มื้อนี้ใช้งบประมาณไป 410 บาทเด้อค่ะ เฉลี่ยแล้วตกคนละ 100 บาทค่ะ ผู้กินก็แซ่บ ผู้จ่ายก็แซ่บคือกันล่ะจ้า จักแซ่บบ่แซ่บ เบิ่งโลดจ้า เหลือแต่หัวเด้อจ้าทุกคน